ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khun kanya ค่ะ วันนี้จะมาว่าถึงกอเลียสค่ะเมื่อวานที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยค่ะกอเลียสมาอยู่กับเราก็น่าจะประมาณ5 เดือนค่ะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้ดอกหรือใบค่ะเพื่อนๆทุกคน กำลังออกกอเลียสนี่ค่ะเพื่อนๆวัสดุปลูก ใช้กากมะพร้าวผสมเพอร์ไลท์เราจะโรยหน้าด้วยสเปกน้ำมอสนะคะเพื่อนๆทุกคน เพื่อรักษาความชุ่มชื้นค่ะเพื่อนๆเท่ากับกอเลียสเป็นลูกผสมของระหว่างอันนี้ค่ะ gloriosum ค่ะเพื่อนๆทุกคน gloriosum เนี่ยค่ะเพื่อนๆต้นเมื่อวานที่ถ่ายให้เพื่อนๆดู ตอนนี้เขาขี้ใบแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนระหว่าง กอเลียสผสมเกิดจาก gloriosum ผสมมาริโนเนี่ยค่ะเพื่อนๆมาริโนต้นเนี้ย เราวางบนชั้นค่ะเพื่อนๆนี่แห้งแล้วค่ะวันนี้ต้องรดน้ำแล้วค่ะเพื่อนๆแต่2ต้นนี้เราเพิ่งรดน้ำเสร็จนะคะเพื่อนๆพวกไม้ใบจะชอบแสงล่ำไรค่ะเพื่อนๆทุกคน ถ้าปลูกในวัสดุปลูกแบบนี้มันก็โล่งๆช่วงนี้รดน้ำทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน สายต้นไม้อย่างว่าต้องหัดสังเกตต้นไม้ตัวเองเนี่ยค่ะเพิ่งรดน้ำเสร็จก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆทุกคน วิธีดูแลรักษาก็ประมาณนี้ค่ะแสงแดดล่ำไรค่ะเพื่อนๆแดด 50% ค่ะแดดล่ำไร เพราะถ้าไม่มีแสงเลยเขาก็ไม่โตค่ะเพื่อนๆทุกคนถ้าแสงมากก็ใบไหม้พวกไม้ใบจะคล้ายๆกันค่ะเพื่อนๆทุกคน อันนี้เราเพิ่งรดน้ำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ Have a nice day นะคะ กอเลียสค่ะกอเลียส โชว์ฝั่งนี้ให้ดูบ้างอ๋อแต่ต้องถ่ายฝั่งโน้น